นี้เดินสำรวจไปเรื่อยก็ไปเจอห้อง มีบ่อชุบทองด้วย มีเกือกรองเท้าวิเศษด้วย พระสังก็เลยทำยังไงดี เราต้องหนีออกจากที่นี่แล้ว ก็เลยใส่รองเท้าวิเศษ ใส่แล้วมันจะเหาะได้ แล้วก็กระโดดชุบตัว แล้วก็เอารูปเงาะมาใส่ ใส่ปุ๊บมันก็แปลงร่างกลายเป็นเงาะป่าซาไก แล้วก็เหาะหนีออกจากเมืองมา ปรากฏนางยักษ์พันธุรัตน์พอถึงเวลาเจ็ดวันก็รู้ทีนี้ ก็เลยออกตามมา ออกตามมาทั้งๆที่เงาะป่าเนี่ยหนีมาไกลแล้ว แต่นางพันธุรัตน์ก็ตามมาทัน ตามมาทัน
มีนาไม่จะฟังนิทาน
เงาะป่าเนี่ย หรือพระสังเนี่ย ก็ขึ้นไปอยู่บนภูเขา แล้วก็เสกคาถาอาคม คาถาอาคมนี่ก็เป็นคาถาที่นางพันธุรัตน์สอนนะ เสก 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 เสกไม่ให้นางพันธุรัตน์เนี่ยขึ้นภูเขาได้ นางพันธุรัตน์บอกว่าลูกจ๋าอย่าหนีแม่ไปเลย แม่ไม่ได้อยากโกหกหรอก แม่ขอโทษ แต่พระสังก็คำโกหกมันทำให้คนไม่เชื่อใจเราไง คำโกหกมันทำให้เรากลายเป็นคนที่น่าสงสัย นางพันธุรัตน์กลายเป็นคนที่พระสังไม่ไว้ใจอีกต่อไปแล้ว เพราะว่านางพันธุรัตน์โกหก
อืม
จริงๆแล้วนางพันธุรัตน์เนี่ยเป็นคนที่มีบุญคุณกับพระสังมากเลย
อย่างนี้นี่เอง
แต่ว่าดันโกหก พระสังเองก็เลย โอ้ ถึงจะรักมากยังไง แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วยังมีเรื่องที่อื่นที่โกหกอีกหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่แค่นี้ก็ได้ ก็เลยไม่กล้าที่จะอยู่ด้วย